สวัสดีครับ ต้าวหยอง Fever by ดิววันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์กันนะ ขอบคุณกำลังใจทางออนไลน์และหน้าเวทีมากๆนะครับ ต้าวหยอง Official นะครับด้อมแมวเป้าบ้านฮักทีมหยุม พี่ชูแม่ครูบีแก๊งนางฟ้า ขอบคุณพี่สอนรามน้ำเพชรและทีมงานครับที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณอาหารขนมของฝากทุกชิ้นครับ หากมีรายชื่อตกหล่นขอโทษด้วยนะครับผม นั่นก็เป็นสิ่งที่น้องต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์เนี่ยกล่าวขอบคุณนะครับ แอดก็เอารูปภาพให้ดูกันนะ เป็นรูปของต้าวหยองใส่ชุดสีเขียว ซึ่งเข้ากับน้องมากๆเขาเรียกว่าสีเขียวเหนียวซับนะครับ ต้าวหยองเนี่ย เขาเป็นเด็กที่ อยู่เป็นนะครับ มีสัมมาคารวะพ่อเอ๊สอนอะไรมาเขาจดจำหมด เป็นเด็กหัวดีหัวไวนะครับ ฉลาด เป็นเด็กฉลาดครับ ก็ถือว่าเป็นเยาวชน ในระเบียบวาทศิลป์ที่เป็นต้นแบบให้กับเยาวชนที่อยากจะเป็นหมอลำแล้วก็อยากจะทำงานในสายอาชีพนี้นะครับ เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนคลับบ้าง แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ปังๆเลยนะครับ ว่าเฮงๆปังๆน่ารักทั้งคู่นะครับกำลังใจจากเจ๊โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆทุกๆวันนะครับ ลูกยินดีด้วยนะตาหนูเฮงๆปังๆจ้าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางกันทุกคนนะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนกำลังใจกำลังใจเสมอปังๆแบบนี้ทุกวันเฮงๆปังๆนะน้องเต้าปังๆปังๆนะ ปังๆเนี่ยไม่ใช่ปืนนะครับปังๆคือจุดพลุอ่า กำลังใจครับสุดยอดน่ารักขอให้ปังๆทุกงานครับลูกกำลังใจนะครับกำลังใจต้าวหยองนะวันนี้กำลังใจมีให้เสมอครับกำลังใจเฮงๆปังๆขึ้นไปกำลังใจจากแม่ๆพี่ๆมันๆทุกๆวัน รวยๆจ้านะครับแต่ละท่านก็เข้ามาคอมเมนต์สุดยอดดีใจด้วยครับตาหนู กำลังใจทุกวันกำลังใจครับ สุดปังจริงๆเฮงๆแต่ละท่านก็ส่งหัวใจมาให้เต็มไปหมดเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับแฟนคลับต้าวหยองนะครับมีแต่แฟนคลับน่ารักแบบนี้ ถือว่าโอ้โหโชคดีมากๆเลย น้องทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ยนะสุดยอดมากๆนะด้อมแมวเป้าของเรานะครับยังไงก็เข้าไปติดตามต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่องใหม่ของแอดดิวที่ช่องนี้เลยนะครับกับต้าวหยอง นะครับ ช่องนี้นะฮะเข้ามาติดตามได้แล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจแอดดิวด้วยนะครับกับต้าวหยอง Fever by ดิวณที่แห่งนี้นะครับเราจะมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับต้าวหยอง นะเราจะมาบรรยายนะครับแล้วก็เราจะเห็นอะไรมาอัปเดตเราก็จะมาเล่าข่าวสู่กันฟังให้กับพี่น้องทุกคนได้รับฟังเพราะช่องนี้คือช่อง เอฟ ซี ต้าวหยองเท่านั้นนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ